คันผมบ่เว้าถึงคนนี้แม่ผมด่าอีหลีครับ เพราะว่าเพิ่นมักของเพิ่นหลายครับ แอน อรดีครับ หลังจากที่ผมเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมา คนก็มาขอหลายว่าให้เล่าเรื่องผู้นั้นผู้นี้ให้ฟังแหน่ บ่ว่าสิเป็นบุตร จักรพันธ์ น้าเดี่ยว พงศธร ดาวร้ายคนใหม่ หรือว่าคนอื่นอีกหลายคนครับ แต่ว่ามื้อนี้ต้องขอเว้าเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าแม่ขอมาครับ เรื่องของแอน อรดีครับ แอน อรดีนี่ผมเคยเบิ่งตั้งแต่น้อยๆกับแม่ครับ ผ่านรายการชิงช้าสวรรค์ เพิ่นเป็นนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนศรีกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งเพิ่นไปแข่งรายการชิงช้าสวรรค์แล้วเพิ่นก็เสียไปเลย หายไปเลยครับ มาฮู้ทีหลังผ่านการสัมภาษณ์หลังจากเพิ่นดังแล้วว่า หลังจากจบ ม.6 เพิ่นก็ไปเรียนหนังสือตามปกตินี่ล่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่ปี 2 แต่ว่าครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เลยต้องดรอปไว้ก่อนครับ ด้วยความที่พ่อแม่เพิ่นแยกทางกันครับ ก็สิมีปัญหาเรื่องเงินในครอบครัว เพราะว่าคนคนเดียวหาเงินส่งลูกเรียนสองคน คนหนึ่งเรียนปริญญาตรี อีกคนหนึ่งเรียน ม.6 อยู่ มันต้องใช้เงินหลายครับพี่น้องครับ มื้อนั้นเป็นมื้อที่เทวดาพิสูจน์ใจแอน อรดีครับ ว่าแอน อรดีสิเลือกเจ้าของหรือว่าสิเลือกครอบครัวครับ เพราะว่าครูอยู่โรงเรียนของน้องก็คือครูของคุณอาร์ต อรรถชัย ซึ่งเป็นน้องชายของคุณแอน อรดีนี่ โทรมา แล้วก็บอกว่าถ้าบ่จ่ายค่าเทอมตั้งแต่ ม.4 ม.5 ม.6 ที่ค้างไว้ น้องสิเรียนจบบ่พร้อมหมู่ครับ แอน อรดีก็เลยบอกว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี จั่งสิซอยครอบครัวได้ ตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัยมาหางานเฮ็ด เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคือกันครับ แต่ว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นร้องเพลงสตริงครับ เพิ่นต้องเปลี่ยนมาร้องเพลงหมอลำ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าสายอาชีพนี้นะสิเป็นสายที่สามารถเฮ็ดเงินให้เพิ่น และก็สามารถที่สิซอยน้องได้ครับ แอน อรดีผ่านบททดสอบของเทวดาแบบบ่มีข้อสงสัยครับ การพลิกมาเป็นหมอลำนี่ครับ ซอยให้แอน อรดีได้ใช้เงินจากการทำอาชีพหมอลำนี่ ใช้หนี้ใช้สินให้น้อง ปลดหนี้ปลดสิน ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยครับ แอนเคยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆ แล้วเจ้าของบ่ได้มุ่งมาว่าเป็นหมอลำครับ แต่ว่าอาชีพหมอลำเป็นความมหัศจรรย์ในชีวิตของเพิ่นเลย เพราะว่ามันซอยให้คนรอบข้างและก็โตเพิ่นนี่สบายขึ้นครับ แอน อรดีนี่เคยอยู่มาหลายวงครับ บ่ว่าสิเป็นศิลปินผู้ไทยตอนนั้นก็ดังเด้พี่น้อง มีเพลงที่ติดหูเฮาหลายเพลงครับ บ่ว่าสิเป็นสังข์ทองลองใจรจนาเนาะ คนร้องนำหลายขนาดเลยครับ ธิดาดาวมานอน ตอนเพิ่นลาพ่อเพิ่นไปเกิดเป็นนางหมาขาวนะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็มีโอกาสได้มาฝึกด้านศาสตร์ด้านศิลป์ศิลปินหมอลำนะครับ ทางทำนองขอนแก่น ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ แล้วก็ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปลำเพลิน ก่อนที่สิมาเฮ็ดวงอิสระของเจ้าของในนามอรดีแบนด์ หยิบเอาเพลงลืมฮูดซิบมาร้องครับ การแต่งกายที่มิดชิด เสียงร้องที่คุณภาพ ก็เฮ็ดให้แอน อรดีเข้าไปครองใจคนครับ จากที่เคยได้ค่าโตหลักร้อย สู้ชีวิตมาตลอดครับ กระทั่งได้ค่าโต 5 หลัก 6 หลัก อันนี้คือชีวิตที่เพิ่นสั่งสมประสบการณ์มา และก็ความทุ่มเทของเพิ่นครับ มีคนเคยท้วงแอนว่าเสียงแบบแอนบ่แม่นเสียงแบบหมอลำจ๋า การแต่งหน้าของแอนก็บ่เป็นตามปกติที่หมอลำเขาแต่งกัน แต่เพิ่นก็อาจสิลืมไปครับว่าเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ดังนั้นการที่แอนยังคงแต่งหน้าแบบที่เป็นของแอน เมคอัพแบบที่แอนคิดว่างาม ใส่เสื้อผ้าแบบที่บ่ต้องแรงก็แพงได้ หรือว่าเสียงร้องแบบแอนนี่มันกลายเป็นว่ามันเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย เข้าถึงคนทุกภาค เฮ็ดให้งานหมอลำนี่พลิกไปสู่งานโชว์ได้แบบบ่ต้องอายไผครับ สุดท้ายแล้วการคงคอนเซปต์เสียงคุณภาพของแอน อรดี และก็การเอาแฟนคลับอยู่ เพิ่นให้ใจกับแฟนคลับ แฟนคลับเพิ่นนี่ฮักเพิ่นหลายครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ใจ เพิ่นคิดว่าคนบางคนนี่เดินทางมาไกลๆต่อรถมาบางคนขึ้นรถมาบางคนหอบของมามาหาเพิ่นเขาตั้งใจแอนอรดีก็ต้องให้ใจเพิ่นคือกันก็เลยให้แอนอรดีนี่เป็นศิลปินยอดนิยมครับอยู่ในโพลของอีสานโพลนำเด้อยู่ในอันดับที่3ศิลปินหญิงยอดนิยมครับพลิกระดับจากหมอลำเข้าไปสู่ศิลปินที่มีคนฮักหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นครับข้อคิดจากการศึกษาชีวิตของแอนอรดีผมได้เรื่องนึงครับว่าความสำเร็จบางอย่างมันอาจสิต้องแลกมากับการเสียสละก่อนคือจังแอนอรดีเสียสละให้น้องเสียสละให้ครอบครัวเขามาสู่สายอาชีพหมอลำเทวดาเพิ่นขีดเส้นไว้แล้วเหตุให้แอนอรดีได้พบกับความมหัศจรรย์ในการเป็นหมอลำครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้อย่างหลวงหลายเลยครับอีแม่ผมเฮ็ดคลิปศิลปินคนโปรดให้เจ้าแล้วเด้อนี่คือแอนอรดีครับ